สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปักลายดอกแบบนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ สีแดงกับสีเขียวสลับกันนะคะ สำหรับแบบของลายนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือดอกที่1นะคะ ดอกที่2 ดอกที่3 ดอกที่4ค่ะ แล้วก็จะมีมุมนี้นะคะ 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นกิ่งไม้ตรงแบบนี้นะคะ โดยที่ตรงนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแบบของลายนี้นะคะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูใหญ่ๆนะคะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของลายนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 1 ถึง 4 นะคะ ก็จะเป็นสีแดง 5 6 7 8 นะคะ 5 ถึง 8 ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ เราไปดูวิธีการปักเลยค่ะ นี่ก็ให้น้องๆปักขึ้นมานะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะปักลงไปค่ะ จากนั้นก็จะด้านข้างนะคะ ด้านข้างอีกครั้งค่ะ เราจะมีเครื่องหมายทั้งหมด5มุมนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก2ครั้งนะคะ ก็จะคล้ายๆดาวนะคะ เราก็จะสร้างฐานที่คล้ายๆดาวนะคะ 5 มุมแบบนี้แล้วก็ปักขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ให้เดินไหมไปข้างล่างนี้นะคะ ครั้งที่1จากด้านล่างนะคะ ครั้งที่2ค่ะไหมก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะไปด้านล่างอันที่3นี้นะคะ ก็คือเราจะสลับกันนะคะ เราจะสลับบนล่างบนล่างอย่างนี้ไปจนจบเลยนะคะ จากด้านล่างนะคะ เราก็จะอยู่ด้านบน เห็นไหมคะ ตรงนี้จะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เว้น1แล้วก็ไปอีกช่องหนึ่ง เว้นไว้1แล้วก็ไปอีกช่องหนึ่งค่ะ ที่จริงถ้าเราสร้างฐานเท่ากันนะคะ เวลามันจบมันก็จะจบพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าอย่างเนี้ยคือฐานมันไม่เท่ากันปุ๊บอะ ตรงเนี้ยมันก็จบไปนานแล้ว แต่ว่าตรงนี้มันก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปักได้ค่ะ ไม่เป็นไร นี่นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของตรงกิ่งตรงนี้นะคะ ก็ให้น้องๆเริ่มปักขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะปักลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ปักธรรมดานะคะ ก็คือกันด้นถอยหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ พอสุดแล้วเราก็ปักลงไปค่ะ แล้วก็จะเริ่มแถวใหม่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลอดใต้ไหมแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ลองปักตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ